สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Followarm ก็พาเรามาอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานี นี่คือหอห้านะครับ เรามางานอบรมลอกกระจกก้าวแรกลอกกระจกของ HiPro นะครับ เขาบอกว่าวันนี้เด็ดคอร์สนี้ดี ไม่รู้จะดี ไม่รู้จะเด็ดยังไง ต้องลองเข้ามาดู ต้องลองเข้ามาติดตาม แต่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยววันนี้ Followarm จะพาไปดูไปแอบส่องเขาดูว่าเขาทำอะไรกัน แต่ตอนนี้วันนี้ก่อนเลย กินก่อน ทุก
ก็
คนวันนี้วันที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพามาแอบดูคอร์ส HiPro วันที่สองว่าเขามีอะไรกันบ้าง
จะมีโอ ซี เอติดมาอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถ ลอกออกแล้วก็ ได้เลยนะครับ
และเขากำลังเริ่มสอนอะไรกันนะครับตามไปดู
ทาแผ่นเดิมครับแล้วก็
นี่เห็นไหมทุกคน ตอนนี้เขากำลังใส่จอลอกจอ
ครับ
iPhone อยู่เลย นี่ที่เขากำลังถืออยู่เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max ด้วยทุกคน นี่ลอกกระจกพร้อมแพ็คด้วย
เหมือนเดิม ที่ตรงตรงนี้ครับ อ่าจะมีทองแดงมาอยู่นะครับผม กด double T เลย ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าถ้าเราเอามือประคองจอตรงกลางได้ ปรับได้ อ่าต้องไปปรับตั้งค่าในโหมดใหม่นะครับ
อยากให้มีฟองเยอะๆนะ เราตั้งค่า vacuum เพิ่มไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ สักประมาณ สามสิบวินะครับ
อ่า ขั้นตอน
อ่ะพาไปแนะนำหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือบูธของ HiPro นะครับ อันนี้เป็น เครื่องทำจอนะครับ ก็จะเป็นตัวทำได้ถึง สิบสองจุดเก้า นะครับ แล้วก็มี พวกเตา ยู วี แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้กับงานลอกจอนะครับ ด้านนี้นะครับ แบตเตอรี่ของพี่เอ็มคาโซนะครับ ก็จะมีในส่วนแบตไม่มีขั้วนะครับ แล้วก็แบตมีขั้วนะครับ อันนี้ที่ในวงการเขาใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็มี พวกสายชาร์จนะครับ สายชาร์จหัวชาร์จนะครับ ที่เป็นของแท้นะครับ ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ของพี่เอ็มคาโซก็จะมี หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีหลายราคานะครับ ตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาที่แพง เพราะเป็นตัวแท้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ซี ทู ซี สองเมตรนะครับ อันนี้หัวชาร์จนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอะไรชาร์จส่งนะครับ ก็ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ สแกนเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ บูธนี้ก็จะเป็นบูธของ จี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นจอ จี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมี ก็น่าจะเป็นตัวแทนของ จอ จี เอ็กซ์ ในประเทศไทยนะครับ ก็มีพี่ๆ จี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาแนะนำจอ จี เอ็กซ์ หน่อยนะครับ
สวัสดีครับก็จากบริษัท จี เอ็กซ์ Thailand นะครับวันนี้นะครับก็ได้มาร่วมงาน HIPRO นะครับ โอ ซี เอ นะครับก็ยังไงนะครับทางบริษัท จี เอ็กซ์ นะครับก็ฝากหน้าจอนะครับในส่วนของหน้าจอของเรานะครับในส่วน iPhone ตรงนี้นะครับครับไม่ว่าจะเป็นของเรานะครับ iPhone ตั้งแต่ X จนถึง iPhone สิบสาม เลยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงนี้จะเป็นของงาน ที โอ นะครับจะเป็นหน้าจอ Android แล้วก็จะเป็นหน้าจอของ iPhone ด้วยจะเป็นถ้าเป็น iPhone จะเป็นอ่า ที เอฟ ที นะครับ
ครับก็เราได้เจอบูธของ จี เอ็กซ์ ไปแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ทราบไปแล้วว่ามีจอรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็มีงานอะไรบ้างนะครับของ จี เอ็กซ์ และงาน Android ที่เป็น อ่า ที โอ ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าครับ แล้วก็ ที เอฟ ที นะครับ
ใช่
อ่า ก็อย่าลืมนะครับบูธ จี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ ขยับไปอีกบูธหนึ่งก็จะเป็นบูธของฟิล์มเรนโบว์นะครับ อ่า นี่จะเป็นบูธของฟิล์มเรนโบว์นะครับ เรนโบว์นี่เป็นฟิล์มน้องใหม่กำลังมาแรงนะครับ อ่า
ตัวนี้ตัวนี้ประกันปีหนึ่งครับ
อันนี้ อ่า นี่ครับ
ตัวนี้ตัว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 แพ็กเกจใหม่ ตัวนี้จะมีฟิล์มหลัง hydrogel รอบเครื่อง ครับผมตัวนี้ประกันหนึ่งปีนะครับ แต่กี่แผ่นเปลี่ยนให้ทั้งปี ไม่จำกัดจำกัดจำนวนแผ่นนะครับ
แล้วก็เรนโบว์ยังมีฟิล์ม เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่เป็น Gorilla Glass นะครับ
อ่าใช่ ครับ เป็นยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ แล้วก็แต่ตัวนี้ตัวที่ขายดีก็เป็นตัวนี้กระจกหน้ากระจกหลัง อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วครับ
อันนี้ข้อดีของฟิล์มตัวนี้นะครับ นี่เราหยดน้ำลงไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ
อ่า มันไหลเลยครับ มันจะลื่น ลื่นแล้วก็ไหลเลยครับ หยดน้ำแล้วก็ปาดก็คือจบเลย
อะไรครับ
จะไม่มีคราบเลย ใช้งานง่าย
นี่เสี่ยตั้มนะครับ จากรังสิตนะครับ เจ้าพ่อขายส่งเหมือนกันนะครับ นี่
ขายปีกขายปีก
นี่ครับ
ปีกไก่ ปีกไก่ปีกไก่ย่าง
แล้วก็มาเจออีกบูธหนึ่งนะครับ เป็นบูธของเครื่อง demo นะครับ อ่าเป็นเครื่อง demo มีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ แล้วก็ iPhone นะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ ถ้าใครอยากหาเครื่อง demo ยังไม่ผ่านการใช้งาน ประกันยังศูนย์ยังเหลือบางตัว ยังไม่ได้แกะซีลด้วยนะครับ บางตัวยังไม่แกะซีลนะครับ ก็อันนี้นะครับอย่าลืมติดต่อนะครับทัชพลจงพินิจจิตเที่ยงนี่ครับ นี่เฮียฉ่อยครับ
ผมครับ
เอาข้างนู้นเอาข้างนู้นอ่าข้างนี้ทำไม่ค่อยถูกเลย
ดูนะครับการเก็บกาวขอบนะครับ ขั้นตอนนี้เราทำความสะอาดนะให้สะอาดเลยให้มันเหลือแต่ตัวเนื้อพลาสติกจริงๆนะครับ กำนันก็จะใช้ตัวแหนบนะครับ ลูดกาวออกนะครับ ขูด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  หรือใช้ใช้ตัวปั่นถนัดนะครับก็ใช้ตัวปั่นปั่นได้ไหมกำนัน ฮะ
ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกด้วย แล้วทำไงถึงออกอะทำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อะไร
มันเป็นร่องอย่างนี้ มันมันมี มันมีร่องเล็กๆอะครับมันสะดุด
อ๋อ
เนี่ยมันมันมีร่องเล็กๆของมันอยู่
ครับ มันจะมีตัวพลาสติกที่มัน
กั้นกั้นเหมือนมันเหมือน มันเหมือนสร้างออกมาให้ให้ยึดอะยึดยึด
เพื่อยึดเอ่อเพื่อยึดกาวใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคมันจะมีด้วยนะ